สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ กับการวางแผน พวกเขากำลังวางแผนว่าจะ ลงประเทศภารกิจครั้งนี้อย่างไรดี ไงลุง มาร่วมวางแผนกันแล้ว แผนครั้งนี้สำคัญยิ่ง เพราะมันคือ ภารกิจช่วยเหลือสุภาพสตรีหมายเลข1แล้วเครื่องบินรบของหน่วยรบพิเศษเกลือได้พาทีมทั้งทีม มาลงจอดส่งทหารลงสรุปมันเป็นทหารหรือมันเป็นหน่วยรบพิเศษ เอาเป็นว่าหน่วยรบพิเศษแล้วกัน พวกเขาได้มาลงพื้นที่พร้อมเตรียมอาวุธพร้อม ตอนนี้เขาอยู่บนดาดฟ้าเคลียร์พื้นที่เคลียร์ ส่วนหุ่นอีกตัวนั้นที่เป็นยานมาส่งนั้นก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์พร้อม ปลอมตัวด้วยพุ่มไม้ อยู่หน้าสถานที่เป้าหมาย แล้วหน่วยรบพิเศษเกลือก็ลอยตัวกระแทกกระจกเข้าไปเพ่งกระจกบาดไหมเนี่ย โชคดีไม่เป็นไรเขาเป็นหน่วยรบพิเศษเกลือ เข้าไปได้อย่างปลอดภัย แล้วหน่วยรบพิเศษเกลือคนหนึ่งก็ได้หยิบ vision weapon กล้องมองอาวุธมองไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ใน ห้างแห่งนี้ ผู้หญิงคนนี้พกอาวุธจัดการเร็ว มีอาวุธอันตราย เคลียร์พื้นที่ แล้วการชาร์จก็เกิดขึ้นเข้าจับกลุ่ม บทอาวุธ ของผู้ต้องสงสัยรายนี้อย่างรวดเร็ว มีระเบิดด้วยนี่ หน่วยรบพิเศษ เกลือสองคนคุ้มกันสุภาพสตรีหมายเลข1เดินเข้าไป แล้วก็มีเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมาเซลครับลด 80% ทำให้สุภาพสตรีหมายเลข1ตาลุกวาวโอ้ยของลดราคา ทำให้สุภาพสตรีหมายเลข1วิ่งไปทางนั้นทำให้หน่วยรบพิเศษเกลือสองคนตกใจเอาต้องคุ้มกันสุภาพสตรีหมายเลข1ตอนนี้พวกเขากำลังแย่งของลดราคากันอยู่จะให้สุภาพสตรีหมายเลข1เข้าไปแย่งของพวกเขาก็คงไม่ได้นั้นหน่วยรบพิเศษเกลือ รับหน้าที่นี้ แล้วเขาก็กระโดดเข้าไปไปแย่งสินค้าลดราคาแล้วก็เสียงตุบตับตุบตับดังขึ้น แล้วหน่วยรบพิเศษเกลือท่านนี้ก็ได้ไปนำสินค้าลดราคามาให้สุภาพสตรีหมายเลข1ได้แล้วการช้อปปิ้งครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ของสุภาพสตรีหมายเลข1